ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พาพี่พาน้องมาเปิดราคางัวอยู่กลางทุ่งนาครับพี่น้องทุกเทียกับเป็นจุดาคอกนะครับวันนี้นะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเพิ่นว่ามีงัวอยากเปิดราคาแม่ลูก2โคมกับแม่ สาวอีก2โตครับพี่น้องนะครับวันนี้มาฮอดกลางทุ่งนานะครับทาง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับวันนี้มีแม่ลูกนะครับพูดครับพี่น้องแม่ลูกเล่ลูกผูนะครับแล้วก็แม่ลูกโคมลูกตัวผู้นะครับอีกโคมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเบิ้ง ราคานะครับไปเบิ้งงัวไปฟังราคานะครับมื้อนี้ผมก็มี เมล็ดพันธุ์หญ้านะครับผมจากบริษัทไร่วิทยาครับพี่น้องมื้อนี้มาฝากให้สำหรับ เจ้าของหอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นได้ปลูกให้งัวกินนะครับผมไร่วิทยานะครับผม พันธุ์หญ้าดีมีคุณภาพนะครับผม นะครับก็ส่วนผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อครับพี่น้องบริษัทไร่วิทยาก็อยู่ทางอำเภอเมืองพลนะครับเบอร์โทร087 240 8895นะครับผมหรือ add ไลน์ วิทยานะครับผม วิทยา_KGP นะครับติดต่อมาได้นะครับเอามอบให้คุณพี่เพิ่นไว้ก่อนนะครับผม
คุณค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ งัวเพิ่นก็อยู่กลางทุ่งนามื้อนี้สำหรับผู้ใดอยากได้แม่ลูกนะครับราคาประหยัดแน่นอนนะครับมื้อนี้ นะครับมี ที่อยู่หม่องใดนะครับให้เพิ่นแนะนำตัวจักหน่อยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คอกอยู่บ้านใดก่อนครับ
คอกอยู่บ้านดอนบุรพาหมู่เก้าค่ะตำบลดอนโอง
บ้านดอนบูรพาหมู่เก้านะครับตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
นะครับเบอร์โทรฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับห้าพี่น้อง
080
080
750
750
9838 ค่ะ
9838นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งคู่ที่แรกเพิ่นนะครับอันนี้เป็นแม่ลูกเนาะครับผมเนาะ
จ้ะ
นะครับแม่ลูกลูกตัวที่ใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สี่ค่ะ
ลูกตัวที่4นะครับลูกพ่อใดก็ครับ
สติงเล่ค่ะ
สติงเล่201ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งแม่สูงอยู่ประมาณ145เด้อครับพี่น้อง นะครับลูกตัวผู้สติงเล่201ของกามปูครับพี่น้อง เนื้อหนังแข้งขาดีเบิ่งครับกำลังกินนมแม่อยู่ครับพี่น้อง เปิดร้านไปไหนครับคู่นี้คู่แรกนี่
เปิดอยู่75ค่ะ
70,000กับอีก5,000นะครับแม่ลูกครับพี่น้องนะครับแม่ลูก
แม่ลูก
นะครับอันนี้แม่ลูกอันนี้ตัวที่อยู่ข้างกันนี่คือพี่สาวของตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
พี่สาวเพิ่นนะครับแม่ลูกคู่นี้เปิดไว้75ลูกตัวผู้สติงเล่201ใบหลอดมีครบเนาะ
จ้ะ
นะครับสติงเล่2ได้จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นนี่
ออกวันที่21พฤศจิกาไหมค่ะ
21 พฤศจิกาที่ผ่านมาครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูก 75,000 ครับพี่น้องเอาราคาพอฟังนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวนะครับเอาแม่สาวตัวนี้เป็นพี่สาวของตัวน้อยตัวผู้นี่เนาะ
จ้ะ
ครับอายุจักเดือนแล้วครับแม่สาว
ปี9 เดือนนี่แหละค่ะ
ปีก็อีก9 เดือนพี่น้องนะครับส่วนสูงอยู่ประมาณ
จ้ะ
140นะครับ140โบดดีนะครับ อันนี้เป็นลูกพ่อหลอดหรือลูกโค้มโต
คมเอ้ย หลอดค่ะ
หลอดพ่อใดก็ครับ
สติงเล่ค่ะ
อันนี้ก็ลูกสาวของสติงเล่201นะครับ เป็นพี่สาวของตัวผู้เมื่อกี้ครับผมนะครับ แข้งขาเนื้อหนังนะครับ ผมอัดอาหารจังน้อยนี่เนื้อหนังดีครับพี่น้องนะครับหนังหนาสายใหญ่ดีตัวนี้นะครับ อันนี้งัวเลี้ยงลางน้ำทงน้ำทานะครับบ่ได้พอหัวอาหารดอกพี่น้องนะครับคันผู้ได้เลี้ยงดีๆเก่งๆจังน้อยนะเพราะเติมเนื้อเข้าไปเพราะว่าโครงสร้างเรามาดีแล้วครับราคาเปิดไว้หลายไปได้ก็ครับผม
65ค่ะ
เปิดไว้60,000กับอีก5,000นะพี่น้องนะครับแม่นี่ใบหลอดยังเหลืออยู่ปะ
บ่ค่ะ
บ่ได้เก็บไว้แล้วเนาะ
บ่ได้เก็บค่ะ
ลูกสาวสติงเล่201นะครับพี่น้องนะครับอันนั้นกับแม่เพิ่นนะครับกับน้องไส้60,000กับอีก5,000ราคาต่อรองได้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผสมไปครับ
บ่ค่ะบ่
บ่ได้ผสมนะครับ เอาเปิดร้านไปได้ครับแม่นี่
เปิดอยู่45
45นะครับ ส่วนสูงอยู่ประมาณ100เกือบ140ครับพี่น้องนะครับ45,000นะครับโบดดีครับพี่น้องนะครับคลิปหูมือนี้นะครับคลิปหูโบดดีนะครับ ตัวนี้40,000กับอีก5,000เด้อครับพี่น้องนะสำหรับผู้มักจะได้น้ำเพลินไปเลี้ยงนะครับ แม่นี่มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับ เบอร์โทรกับอย่างที่ขอไปแหละครับพี่น้องนะครับ ผมเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกโคมสุดท้ายนะครับนี่ก็คู่แม่ลูกนะครับ ผมเป็นลูกตัวผู้ชาโลเล่ประมาณลูกตัวที่3เนาะ
จ้ะ
ประมาณลูกตัวที่3พี่น้องนะครับ ลูกผู้ชาโลเล่ได้จักมือนะครับ ลูกเพิ่นน่ะ
ใกล้เคียงกันค่ะกับตัวนั้น
กับประมาณจะเข้าเดือนเนาะ
ค่ะ
ประมาณเดือนนะครับพี่น้องประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้ลูกเพิ่นนะครับ ประมาณลูกตัวที่3นะครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกแม่กับหูสั่นนะครับ ผมเป็นลูกผสมบรามันนะครับ ลูกตัวที่3หลายไปได้ครับ ราคาเปิดคู่นี่
57ไป
เปิดไว้57,000เนาะ57,000นะครับ แม่ลูกผูนะครับ แม่สูงอยู่ประมาณ140ได้อยู่นะครับพี่น้องนะครับ ประมาณ140ได้อยู่นะครับ แม่ลูกคู่นี่นะครับ อยากได้มาเบิ่งเอานะครับอยู่ติดถนนอยู่ติดกับอบต.ดอนโองนะครับ มาบ่ยากนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนโองนะครับ บ้านหลังเพิ่นติดอยู่กับอบตเลยครับหัวติดกันนะครับ มาเบิ่งตัวจริงสักก้อนก็ได้นะครับ ถือว่าบ่แพงนะครับ ราคาเปิดราคาแม่ลูก ในราคานี้ในตลาดก็ถือว่าราคานี้ก็อยากหายากเนี่ยนะครับเอาฝากเบอร์โทรท้ายคลิปนะครับห้ามพี่น้องอยากมาเยี่ยมมาชมโทรติดต่อทางไหนก็ครับ
เบอร์โทร 080
080
750
750
9838ค่ะ
9838นะครับผมกลับมาเยี่ยมมาชมเมืองอยู่กลางทุ่งนานี่แหละครับมาง่ายๆถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นก็อยู่เนาะนะคุณพี่เพิ่นบ่อยู่นะครับ
จ้ะ ตลอดค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้กับเปิดราคางัวกลางทงเอาไปสำนีก็ได้พี่น้องนะครับเอามาแบบง่ายๆสั้นๆให้พี่น้องเฮาหลายคนว่าไปเบิ่งแต่น้ำคอกนะครับไปเบิ่งแต่น้ำตลาดนะครับอยู่กลางทุ่งนาเพิ่นเลี้ยงไว้นี่เพิ่นเปิดจังไดนะครับเดี๋ยวมาหอดมาถึงแล้วถือไกลก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ